ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วครับผม ใต้สะพานพระรามห้าครับ นี่ครับ น้ำก็ยังแห้งอยู่ครับ วันนี้ตรงกับวัน วันพุธครับผม ที่เท่าไหร่วันนี้ที่ แปดมั้งฮะ เจ็ดสิบแปดจำไม่ได้ครับสิบแปดเก้าครับวันพุธ นี่ฮะ น้ำก็ไหลแรงครับผม น้ำยังขึ้นอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เที่ยงครับผม ฮะ เดี๋ยวไปหมาย ตกปลากันเลยครับผม หมายพระรามห้าครับ นี่ฮะพระรามห้าเครื่องสูบน้ำครับผม เดี๋ยวเราไปหมายกันครับ นี้หมายพระรามห้าครับ ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วครับ ตั้งแต่น้ำท่วมครับผม นี่ก็ ทางลงหมายครับผม ตอนนี้เที่ยงครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผม สวัสดีครับผม วันนี้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งมาตกปลาครับ หมายเดิมครับ หมายพระรามห้าครับผม วันนี้ก็มากับ น้ำขึ้นครับผม ขึ้นมากๆเลยครับ ก็ น้ำขึ้นช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้ครับผม ก็ไม่ค่อยออกหมายครับผม วันนี้ก็ มาดูหมายกันครับ ลงเบ็ดได้ประมาณ สิบกว่านาทีได้มาแต้มหนึ่งครับผม ตะโกครับ ไซส์พอได้ครับผม มาดูหมายกันครับ น้ำขึ้นขนาดไหนครับผม นี่ครับผม หมายเดิม เพิ่มเติมคือน้ำขึ้นครับผม น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับผม ทางเท้าตรงนี้จะเดินไม่ได้นะครับ น้ำขึ้นแล้วครับ นี่ครับผม เฮ้ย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  ปลากินหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้ก็มีคนมาตกเหมือนกันครับผมน้าๆเขาก็มาตกกันเยอะ เนี่ยน้ำเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้เวลา บ่ายโมงครับผม นี่ฮะ น้ำขึ้นมากเลยครับผม ทางเท้านี้ จะเดินไม่ได้นะครับน้ำขึ้นครับ นี่ครับ ถ้าเรือมาก็ นั่นแหละขึ้นขึ้นใหญ่มาเลยครับผม นี่ครับผม ก็มาดูกันครับว่า จะ อยู่ได้นานไหมครับน้ำขึ้นแล้วครับผม โอเคครับมาลุ้นมาเชียร์กันต่อครับผม กับหมายพระรามห้าครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมแล้วครับผม ขึ้นฟุตบาทแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นกี่เซน นะ ไม่ได้มานานแล้วครับผมเป็นเดือนแล้วครับ หมายพระรามห้าครับ ตั้งแต่น้ำท่วมครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมครับ ไหวก็อยู่ไม่ไหวก็ถอยครับผม นี่ครับมีนาเขามาตกด้วยครับ ครับลุ้นกันต่อครับผมกับเบ็ดวันนี้ห้าคันครับ ลงเหยื่อเหม็น คันหนึ่งครับผม ดูจะได้แล้วครับ เดี๋ยวบอกเผื่อปรากฏ ปรากฏเข้าครับ โอเคครับผมลุ้นกันต่อครับผม จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับผม วันนี้ ผักตบ ไม่มีปลาเสือพ่นน้ำยังไม่ขึ้นครับ ปลายังไม่เข้าโอเคครับผมลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองครับผม ชั่วโมงนึงนะฮะก็ ยังเงียบอยู่ครับได้แต้มเดียวครับผม ปลายังไม่เข้าครับ น้ำขึ้นแล้วครับ นี่ ถึงตาตุ่มแล้วครับผม ก็ ไม่รู้จะขึ้น กี่เซนครับผม ก็ยังไม่ถอยครับลุ้นกันต่อครับผม กับหมายพระรามห้าครับ ยังได้แต้มเดียวอยู่ครับ ปลากินบ่ายครับผม โอเคครับผม ก็ ท่วมครับดูฮะไม่รู้เขา ไปกันยังไงฮะบ้านก็ท่วมแถวนี้ ไม่มีเรือคงแย่เหมือนกันครับผม นี่ครับ ผักตบก็น้อยครับ วันนี้ท้องฟ้าโอเคครับผม แจ่มใสครับ น้ำขึ้นแล้วครับผม นะฮะ ตาตุ่มแล้วครับ ของต้องเก็บไว้ข้างบนครับผมถ้าจะมาหมายพระรามห้าก็ อย่างนี้นะครับ น้ำขึ้นแล้วครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อครับจะมี แต้มมีอะไรเพิ่มไหมครับปลาไซส์สวยๆเพิ่มไหมฮะ ก็ชอบยังไงก็กดไลค์ subscribe คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยนะครับผม โอเคครับหมายพระรามห้าครับผม หลุดไม่ได้นะน้ำ
สวย
น้ำท่วม โอ้ได้สวย ได้สวยครับผม กินเบาๆเนาะนึกว่า นึกว่าไม่กินนะเฮียโอ้ เสือพ่อน้ำมาแล้วปลากินแล้ว กินเบาๆนะเนี่ย โอ้ย เบ็ดพัง โอเค มาแต้มสวยๆครับผม
ปลาไม่มีแรงมันว่ายน้ำเหนื่อย มาแม่
นี่เข้าหมายพระรามห้าครับผม น้ำขึ้นแล้วครับผม โอ้โห โอ้ หน้าแข้งแล้วครับ นี่ครับผม น้ำขึ้นแล้วครับผมก็ยังมีน้าๆตกปลาอยู่ครับ เดินได้ครับ ระวังตะไคร่ลื่นหน่อยครับผม เนี่ย น้ำครับผม ถึงตอหม้อแล้วครับ หมายพระรามห้าครับ นี่ครับผม นี่ฮะ บ้านแถวนี้ก็ท่วมฮะ ก็ธรรมดาฮะอยู่ใกล้คลอง อยู่ใกล้แม่น้ำครับ ต้องรับก่อนเพื่อน พอดีทิ้งเพื่อนไปเข้าห้องน้ำครับผม เดี๋ยวก็ ลุ้นกันต่อครับไปตก ตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกาครับผม ยังเงียบอยู่ครับผมแต้มเดียวครับ สองแต้มครับได้สองแต้ม สายใหญ่แล้วก็หายเงียบไปเลยครับผม วันนี้ปลาไม่เข้าเลยครับ หน้านาแถวนี้ก็ไม่ค่อยได้กันครับผม เงียบครับ น้ำขึ้นครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อครับว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมครับผม โอ้ยบ่าว บ่าววีมาแล้วเว้ย ไหนไหนโอ้ไซส์สวยว่ะ โอ้แต้มที่สามครับผมบ่าววีมาแล้วครับผมอืม
มา เอากระชังขึ้น
แต้มสวยๆอ่ะโอ้โห ใส่เดือนครับผม ปรากฏครับ โอ้วันนี้ได้ปรากฏ ใส่สวยอยู่ครับผม อือ ทิ้งลงไปแป๊บเดียว โอเคครับกดครับ แต้มที่สี่ครับ ใส่สวยใส่สวยรูดรูด ขาผมครับ ใส่สวย มาแล้วมาแล้วสี่โมง ครับผม
มาไหม
รุดเด้ ปากฉีกแล้วนะ ฉีกแล้ว ใส่ใหญ่อยู่ เอาให้เอาเอาหลุดหลุดหลุด หลุดที่ลงน้ำเลยแล้วทีเนี้ย โอเคครับความได้สวยครับผม ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับผม เดี๋ยวลง ไม้นี้ไม้สุดท้ายครับคงจะเก็บแล้วครับผม ก็ได้ปลา ผมมาแต้มหนึ่งหลุดครับผม ตรงนี้เป็นเป็นน้ำครับ ขึ้นมาถึงแล้วฮะจะจับมันดิ้นฮะ หลุดไปแต้มนะฮะไซส์พอๆกันเลยครับผม ก็ วันนี้น้ำมันท่วมครับ ทำอะไรก็ลำบากนิดนึงครับผม หมายพระรามห้าครับ ท่วมหมดครับ ถ้าใครจะมาก็ หน้าแข้งครับผมน้ำ นี่ฮะ ขึ้นประมาณเที่ยงครับ นี่ครับผม เดี๋ยวก็คงกลับครับสักพักหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมไม้พระรามห้าครับ น้ำเยอะมากครับผม โอเคครับ ถ้าชอบยังไงก็ กดไลค์ Subscribe คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ ห้าโมงแล้วครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม นี่ฮะ เงียบครับผมวันนี้แต้ม พอได้ครับผม ปลาไม่ค่อยเข้าครับ น้ำมันขึ้นครับ ก็แฉะไปหมดครับเดิน ลำบากนิดนึงครับ โอเคครับเรามาดูแต้มกันครับ ว่าได้เยอะได้น้อยขนาดไหนครับวันนี้ กับหมายพระรามห้าครับผม มาดูแต้มกันครับวันนี้ได้กี่แต้มครับผม อ๋อ กี่แต้มเนี่ย ตะโกกโหสายใหญ่อยู่ครับผม ตะโกก ปลาพรม ปลากด กดก็มีครับ ปลาพรมไซส์ใหญ่ครับ นี่ฮะ ปลาพรมตะโกกไซส์ใหญ่อยู่ครับสองตัวสองแต้มครับ วันนี้ ได้ปลากดด้วยครับผม โอเคครับ ก็ประมาณ สองสี่ห้าแต้มครับ โอเคครับถือว่าไม่แห้วครับผม หมายพระรามห้าครับ นี่ครับ น้ำท่วมครับทางเดินตรงนี้ <laughs> เดินไม่ได้แล้ว น้ำท่วม ท่วมตั้งแต่ช่วงเที่ยงครับผม ผมมาก็น้ำกำลังขึ้นเลยฮะเที่ยงบ่ายโมงขึ้นเลยครับผม โอเคครับ ได้เวลากันแล้วครับผม นี่ฮะลำบากครับ ท่วมครับผม โอเคครับผม ท่วมกิ๊กเลยครับ เก็บเบ็ดก่อนครับผมห้าโมงครึ่งครับ ชอบยังไงกดไลค์ subscribe คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ ได้เวลากลับครับผม ขอบคุณครับผม